มันพาแตงโมไปติดยา ให้แตงโมต้องสูบมีคลิป แตงโมขอไม่สูบแต่มันบอกลองสิ ลองสิ ดี เจอหลักฐาน ชัดเจน ว่าแตงโมดูแลแบบไหนดูแลมันยังไงแล้วมันเป็นคนที่พาแตงโมไปติดยาหนักๆไม่งั้นแตงโมจะไม่มีทางไปติดยาอะไรแบบนี้ แตงโมเป็นคนที่กินยาแก้โรคซึมเศร้าตัวเอง
ใช่
แต่มันพาแตงโมไปติดกัญชาไปติดยานี่ยานู่นไอ้เบิร์ดตัวเนี้ยตัวดีเลย ไอ้เบิร์ดตัวดีเลยมันพาแตงโมไปติดยา ให้แตงโมต้องสูบมีคลิป แตงโมขอไม่สูบแต่มันบอกลองสิ ลองสิ ดีแล้วมึงไม่ควรให้แตงโมไปติด
นี่เหรอวะดูแล นี่เหรอวะที่บอกว่าดูแลอีโมดีเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอวะ
ถูกต้อง อันนี้ดีอันนี้แหละดูแลดีมันเป็นคนชวนให้แตงโมต้องเสพ กูถามว่ามันไม่ชวนให้แตงโมเสพยาเนี่ยแตงโมจะไปติดยาเหรอแตงโมจะไปติดอันนั้นเหรอ แล้วสิ่งที่มีคนมาถาม สิ่งหนึ่งที่กูต้องแบบบอกเลยว่าบอกตรงนี้ให้ทุกคนนะว่า คุณหนึ่ง คุณเดียวที่ออกมาพูดตรงไปตรงมากับสื่อหรือกับพี่ๆดีเอสไอก็ฮิปโปคุยกับผมอะเมื่อ3 ปีที่แล้วเมื่อไหร่ หรือแบบไหนเขาออกมาพูดแบบนั้น เขาไม่ได้บิดเบือน เขาไม่ได้บิดเบือนเราเมาส์มวยเกี่ยวกับคนอื่นอ่ะอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเป็นความคิดส่วนตัวแต่สิ่งที่ฮิปโป คุยมาเมื่อ3 ปีที่แล้วแจ็คก็คุยกับฮิปโปนะแล้วแจ็คก็ถามฮิปโปฮิปโป เป็นเพื่อนสนิทแตงโมใช่ไหมฮิปโปบอกว่าใช่แจ็คก็ผมหาข้อมูลแต่ละข้อมูลที่แจ็คเจอหน่อยฮิปโปก็คุยและฮิปโปก็คุยดี คุยยาว คุยก็ถามฮิปโปตลอดว่ามันเป็นยังไงเป็นยังไง แล้วฮิปโปก็เล่าให้แจ็คฟัง ว่าเฮ้ยวันนั้นมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างเนี้ย
อืม
เมื่อคืนกูก็โทรหาฮิปโปกูก็เลยขอบคุณฮิปโปแล้วกูก็แบบฮิปโป กูเคยพูดหรืออาจจะด่ามึงกูขอโทษด้วยนะฮิปโปแต่อันนี้คือกูอัดอั้นว่าทำไมคนอื่นต้องออกมาสู้และพวกมึงไม่ออกมาสู้
เออ
ฮิปโปก็เขาบอกว่าเขาทำด้วยแบบเขาเป็นเพื่อนเขาต้องทำหน้าที่เพื่อน
เออ
เพราะเพื่อนเราตายเนี่ยเราต้องหาความยุติธรรมให้กับเพื่อนแต่สิ่งหนึ่งที่กูออกมายืนยันอ่ะกูไม่จำเป็นต้องเปิดคลิปฮิปโปแล้วเพราะเขาพูดอะไรกับแจ็คไว้เขาก็พูดตรงไปตรงมาแบบนั้น เขาไม่ได้เอาไปบิดเบือนเขาแล้วไม่ได้เอาไปแบบ เอาไปปิดข้อมูลอะไรต่างๆนานาเขาออกมาพูดตรงไปตรงมา เขาเล่าให้แบบตามนั้นเป๊ะๆฟังเลย
เออ
อันเนี้ยกูต้องแบบ ยกนิ้วให้ฮิปโปเลยว่าฮิปโปอ่ะ พูดจริงไปจริงมาตรงไปตรงมาฮิปโปไม่ได้บิดเบือนข้อมูลอะไรทั้งนั้น แต่มึงฟังไปนะ
เออ
คนต่อไปที่กูเปิดเนี่ย มึงจะอยู่ในจอมึงจะติดไปด้วยนะ
เออเออ
โอเค เมื่อ3 ปีที่แล้ว มี พี่หนุ่มกรรชัย ใครออกไปให้สัมภาษณ์ หรือออกไปพูดในรายการ ข่าวใส่ไข่ ใครพูดไว้นะผมเปิดให้สั้นๆก่อน แกพูดว่าอะไร
ทางฝั่งของ บังแจ็คเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาได้รับความเสียหายหรือเสียประโยชน์หรือเหมือนกับ เสียหน้าหรือเปล่าเขาก็ ไปลงว่าผมแต่ว่าพี่หากินกับศพ มีส่วนได้ส่วนเสียกับคนบนเรือเหมือนได้รับเงินบนเรือ คนบนเรืออะไรเงี้ยเหมือนแบบอะไรต่างๆนานาคือสารพัดที่จะว่าได้คือพี่ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหมิ่นประมาท
ค่ะ
นะ ตอนแรกพี่ก็เฉยๆก็ไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งทนายตั้มเอารูปที่เขาถือปืนในเนี้ย ส่งมาให้พี่ ก็คือลงใน Facebook แล้วพี่ก็เห็นพี่ก็จำได้อันเนี้ยที่เคยเห็นแล้ว พี่เคยเห็นมันประมาณเดือนมีนากุมภามีนามีคนส่งมาให้ดู มันก่อนเรื่องที่จะเป็นไปเปิดนี่
อ๋อ
มันก่อนเรื่องนี้แต่ถ้าย้อนหลังกลับไปเนี่ยประมาณสัก31 มกราคมที่ผ่านมาปีที่แล้วนะมันก็จะมี
ขอให้ทุกคนฟังก่อนนะ มันมีเด็ดๆหนักกว่านี้เดี๋ยวจะเปิดให้
เกณฑ์ของ การโพสต์ขึ้นมาอันหนึ่งเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดู
อืม
ก็คือจะเป็นการโพสต์ด้วยอันเนี้ยเดี๋ยวนะ มันจะเป็น อันนี้ สายมันก็เป็นอันนี้ อันนี้ อันไหนอันนี้นะ เห็นไหม31 ธันวาคมผมใจระวังตัวว่าปืนจะมาจากไหนไม่รู้ให้ลองให้ดี
ไม่รู้ระวังตัวให้ดีซึ่งก็ใช้ชื่อแจ๊สสปุกนิกเหมือนกัน
ใช่แต่อันนี้ไม่มีลูกถือปืน
อ่า ค่ะ
นะแต่หลังจากนั้นเนี่ยพี่ก็มาเห็นอีกทีนึงเนี่ยเมื่อสัก มีนาประมาณเนี้ยก็จะเอาประมาณนี้ พอมาเห็นเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ก็เฉยๆก็คิดว่ามันคงเป็นเหตุการณ์เดียวกันหรืออะไรก็พี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรจนกระทั่งทนายตั้มโพสต์มาแล้วบอกว่าคุณหนุ่มก็ต้องระวังตัวให้ดีมันก็ไม่ถูกที่เขามาลงแบบนี้ นะพี่ก็เลย ถือโอกาสนี้เนี่ยก็คือไปแจ้งความเลยดีกว่านะก็คือทั้งสองเรื่องเลยคือหนึ่งเนี่ยเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องของ หมิ่นประมาท นะส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยก็เป็นเรื่องของการขู่ฆ่า ก็ไปแจ้งไปแจ้งที่กองปราบท่านผู้การกองปราบท่านก็ลงมารับเรื่องเองนะก็ถือว่า น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ท่านลงมารับเรื่องเองนะฮะ เนี่ยครับก็ไปคุณแจงก็ไปแจ้งด้วยว่าทางฝั่งของ
อันนี้อยู่ในข่าวใส่ไข่เมื่อ3 ปีที่แล้วนะ
ครับ
แล้วนะเขาพูดว่าอะไรเขาพูดแบบไหนทุกคนจำได้นะแต่ละคำพูดของเขานะโอเค มีคน เมื่อวานอ่ะ แปะมีเฟซแจ็คใช่ปะ
มี
ขอพิมพ์ตรงนี้หรือว่าโชว์หน้าให้หน่อยทุกคนจะได้รับรู้ว่าเฟซตัวไหนที่จะได้ไปตาม
เดี๋ยวบอกให้
มีน้องคนหนึ่ง พิมพ์ไว้ก็ได้พิมพ์ไว้ก็ได้มีคนน้องคนหนึ่ง แจ็คเอารูปลงเมื่อวานนะ แจ็คลงรูปไปในลักษณะ ตั้งคำถาม เพราะแจ็คมีเบอร์มดดำมีข้อความมดดำแต่แจ็คอะ แค่ ปล่อยบัมว่ามีพิธีกรชื่อดังโทรหามดดำก็ร้อนตัวแล้วนะมดดำก็ออกมายอมรับว่าเอ้ย ตัวกูก็โทรไปหาแตงโมนะเพราะได้ข่าวว่าแตงโมตกน้ำตกเรือ แต่มดดำไม่ได้ระบุเวลาและเวลากี่โมง มันแบบพูดวกไปวกมาว่าแอนนาโทรมาแอนนารู้ข่าวว่าแตงโมตกน้ำแต่น่าจะประมาณสัก สี่ทุ่มครึ่ง หรือประมาณนั้นหรือ 5 ทุ่มเพราะว่าตอนนั้นยังถ่ายรายการอยู่แต่เบรกรายการออกมา มันพูดประมาณนี้นะ แต่เวลาที่มดดำโทรไปอ่ะ สี่ทุ่มนิดๆโทรไปหาแตงโมแต่ไม่ได้ติด
ติดหรือว่าไม่รับ
ไม่ติดเลย
ติดหรือไม่รับไม่ติดเลย
ไม่ติด ปิดเครื่องอยู่
โทรเบอร์หรือโทรไลน์หรือโทรอะไร
โทรเบอร์ไม่ติด แล้วมดดำ เอา แซนกับทนายตุ๋ยมานั่งในรายการให้ชี้แจงแต่ พี่มดดำอ่ะ ทำไมไม่แย้งตอนนั้นว่าเฮ้ยแซน พี่ตุ๋ย แต่มดดำก็โทรหาแตงโมเพราะมดดำรู้ข่าวแตงโมตกน้ำตั้ง สี่ทุ่มกว่าแล้วนะ สี่ทุ่มนิดๆอ่ะไม่ใช่ สี่ทุ่มสามสิบสี่ ทำไมมดดำไม่แย้งอ่ะทำไมมดดำอ่ะ ปกปิดทำไมมดดำต้องเข้าข้างในพวกนี้ แล้วเมื่อวานอ่ะ คือแจ็คอ่ะ กู้ภาพแต่ละภาพออกมาเมื่อ3 ปีที่แล้ว เมื่อ3 ปีที่แล้ว ไอ้กูจะพิมพ์ว่ายังไงอ่ะให้เขาเข้าไปดูรูปนั้นอ่ะรูปสุดท้ายอ่ะกูจะ
ใค
พิมพ์
รมีบ้านฟ้าบังแจ็คพิมพ์บ้านฟ้าบังแจ็คให้หน่อยนะครับ
พิมพ์ให้หน่อยเดี๋ยวแจ็คจะไปปักหมุดให้
โอเคต่อ
คือกูไปลงรูปหนึ่ง แล้วกูจะตั้งคำถาม ว่าทำไม มดดำกับพี่หนุ่มกรรชัยรู้เวลาแตงโมตกน้ำกี่โมงและทำไมไม่แย้งทำไมไม่ออกมาพูด ว่าเวลากี่โมง ใครรู้จักเฟซแจ็คอะพิมพ์ชื่อให้หน่อยครับ จะได้ปักหมุดไว้ให้ แล้วทำไม ไม่แย้งทำไมไม่พูด ว่าเวลาประมาณนี้เวลาประมาณนี้ เดี๋ยวพิมพ์ยังไงอ่ะเมนเนี้ย โอเคมีคนพิมพ์ให้แล้วนะ
มีเขาแล้วเป็นคนพิมพ์ไม่รับตัดไปเลย
โอเคเฟซตามนี้เลยครับ มันจะเป็นมีสัญลักษณ์สีน้ำเงิน verify อย่าเข้าไปผิดเฟซนะ คือกูลงรูปไป
อืม
แล้วกู้ข้อมูลที่กูกู้มาเนี่ยในเครื่องแตงโมเนี่ยมันมี ดารามีพิธีกรมีนักการเมืองดังๆ คนที่ดูข้อมูลทั้งหมด
อืม
มีหลายคน
อืม
อาจารย์ปานเทพก็รู้พี่หมอก็รู้ พี่หยัดก็รู้บางส่วน และตัว แตะก็รู้
ครับ
และน้องเขาอะ พิมพ์มา ใต้เม้นในรูปสุดท้ายของแจ็ค ว่า เขาจำได้ว่าเขาเคยดูรายการโหนกระแสอยู่